เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ปึกเตียนนะครับ หาดปึกเตียนก็ต้องบอกว่าเป็นหาดที่ตอนเด็กๆเราก็มาเที่ยวบ่อย เพราะว่าเป็นคนเพชรบุรี มาอัปเดตกันว่าตอนนี้หาดปึกเตียนผีเสื้อสมุทรยังอยู่เหมือนเดิมไหมบรรยากาศปึกเตียนตอนนี้เป็นอย่างไร ตามมาดูกันครับ นี่ <laughs> เสื้อสมุทรในตำนานต้องบอกว่าบรรยากาศก็ โห ผีเสื้อคุ้นเคยครับ
แล้วแต่ก่อนมันลงไปเล่นได้เนาะ
ใช่หาดปึกเตียน โอเค ชมบรรยากาศไปนะครับ ก็รีสอร์ทรีสอร์ทก็เปิดบ้างปิดบ้างนะครับ ลงไปเล่นบ้าง ตอนนี้มันไม่มีหาดแล้วอะเนาะ คนก็เลยไม่ค่อยเที่ยว